มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลังเงียบมานานกว่าทศวรรษในที่สุดไดไดอาน่าก็ยอมเปิดใจเรื่องของความรักแบบหมดเปลือกนะคะ เผยว่ามีแฟนนอกวงการที่คบกันมาอย่างยาวนานถึง สิบห้า ปีเต็ม แต่เลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่โชว์ ไม่เปิดวาร์ป และไม่ต้องส่องให้เสียเวลาเพราะว่าฝ่ายชายปิด ไพรเวท ทุกอย่าง เพื่อชีวิตที่สงบแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไดเล่าว่าความรักของทั้งคู่ถือเป็นปกติมากๆ เพียงแต่เธอย้ำชัดว่าถ้ายังไม่แต่ง ถ้ายังไม่ได้เป็นสามีตีตา เราต้องให้เขามีอิสระ ไม่ถูกจับตามอง ไม่ถูกเพ่งเล็งจากสื่อ เธอยังย้ำว่าถ้าวันไหนถึงเวลาที่เขาอยากจะเปิดตัว ก็พร้อมเสมอ ขยับมาที่เรื่องของลูกในวัย สี่สิบสี่ บอกตรงๆว่าเราเองเริ่มปรึกษาคุณหมอแล้ว หมอให้กำลังใจแบบมีความจริงประกอบว่าผู้หญิงสมัยนี้เข้าสู่วัยทองเร็ว จึงต้องเร่งดูแลตัวเองให้มากขึ้น ส่วนงานก็ต้องเริ่มรับน้อยลง เพราะว่าใจหนึ่งอยากจะมีเงิน แต่ใจหนึ่งก็อยากจะมีลูกเหมือนกัน ไดพูดแบบขำๆว่าถ้าวันไหนเห็นหายหายไป หรือว่าท้องป่อง ไม่ได้ท้องก่อนแต่งนะคะ แต่ว่าตั้งใจจะท้องค่ะ ท้องด้วยวิทยาศาสตร์จริงๆ อยากจะมีทีเดียวสี่คนเลยค่ะ ชอบความวุ่นวาย เสียงกรี๊ดเด็กมันหิวใจ แต่ว่าสุดท้ายก็หัวเราะและบอกว่างั้นเอาคนเดียวก็ได้ค่ะ ช่วยให้กำลังใจฉันด้วยนะนอกจากนี้เจ้าตัวยังมีแพลนฝากไข่ แต่ก็ยอมรับว่าเลื่อนไปหลายครั้งเพราะว่างานเข้าแบบไม่หยุด หลายงานเป็นลูกค้าที่ร่วมกันมาหลายสิบปี ทำให้ปฏิเสธไม่ลง แต่ก็รู้ว่าดีว่าร่างกายของเราเองก็เดินไปตามวัย ถามว่ายังไม่เปิดตัวแฟนแต่พร้อมมีลูกแล้วหรอ ไดตอบแบบสั้นๆชัดๆ ก็เปิดตัวพร้อมกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ